สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการนะครับ ตั้งค่านะครับไม่ให้คนอื่นนะครับที่ไม่ใช่เพื่อนนะครับ หรือคนที่เราไม่รู้จักนะครับ ให้มาดูเรากำลังติดตามใครอยู่นะครับผมถ้าใครต้องการจะปิด ตรงนี้นะครับ กำลังติดตามคนอื่นอยู่นะครับ ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราติดตามอะไรนะครับ ให้มาที่หน้าโปรไฟล์ของ tiktok แบบนี้นะครับ แล้วก็ ไปที่มุมบนนะครับ ขีด3ขีด แล้วก็มาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ คราวนี้ให้คุณผู้ชมนะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเจอคำว่า ความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาอีกนะครับ จะเจอรายการ นะครับ หรือเขาเรียกว่ารายชื่อผู้ที่กำลังติดตามนะครับ ให้คลิกเข้าตรงนี้ แล้วก็มาที่เฉพาะคุณเท่านั้นนะครับ เขาบอกเลยครับว่าหากคุณเลือกเฉพาะคุณเท่านั้น ผู้ใช้รายอื่นจะเห็นเฉพาะเพื่อนร่วมกันเท่านั้นนะครับถ้าเราโอเคก็ตั้งประมาณนี้นะครับ แล้วรายชื่อตรงนี้เขาก็จะเขียนว่าเฉพาะคุณเท่านั้น คราวนี้ นะครับ เพื่อนที่มาดูหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ เขาก็จะไม่สามารถกดเข้ามาดู กำลังติดตามตรงนี้ได้นะครับ เขาก็จะไม่เห็นว่าเราติดตามเขาไหนช่องไหนอยู่นะครับของ tiktok อันนี้ก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวของเราได้นะครับ บางทีเราก็ไม่อยากให้เขารู้นะครับ ว่าเราไปติดตาม อะไรบ้างใน tiktok นะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับผม โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ